สุดท้ายคือรักเธอหมดใจ
นี่มันโพสต์อิทที่น้ำขิงเขียนให้ท่านประธานนี่คะ
อืม
แบบนี้ก็แสดงว่า ท่านประธาน แอบชอบน้ำขิงตั้งนานแล้วใช่ไหมล่ะ
ใครบอกคุณ
หลักฐานคาตาขนาดเนี้ย ยังจะมาโกหกอีก ไม่เนียนเลยนะคะ
ที่ผมไม่ทิ้งเพราะว่า ผมกลัวคุณเสียน้ำใจต่างหาก
อ๋อ แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
โกหกอยู่หรือเปล่า
หน้าผมเหมือนคนโกหกอะ
อืม ไหนขอดูหน้าคนโกหกหน่อยสิ ฮะ โอ้โห หน้าคนโกหกเป็นแบบนี้เองเหรอ อ๋อ อ๋อ เอ้ยนั่นน่ะหูแดงแล้วหูแดงแล้ว เฮ้ยตัดบอสอะไรขึ้นวะ
แล้วถ้าผมชอบคุณก่อน คุณจะทำไม
ไม่ทำไมอะ คนอะไรชอบเอาชนะอยู่เรื่อย โอ้ ของเยอะขนาดนั้นน้ำขิงขนกลับเองไม่ไหวแล้วค่ะ
ผมให้ตัวแทนของเราที่ประจำอยู่ที่พะเยา มารอรับคุณที่สนามบินแล้ว เขาจะมาช่วยคุณขนของ แล้วก็พาคุณไปส่งที่บ้านด้วย
เรียบร้อยแล้วครับคุณพายุ
ผมขอโทษทีนะที่ไม่ได้ไปส่งคุณที่สนามบิน วันนี้ผมมีต้องไปสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่หลายคนเลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
โทรศัพท์ ผมเมมเบอร์ผมเอาไว้ละ โทรมาด้วยนะ
ค่ะ บอส
อย่าลืมโทรมานะ
งั้นน้ำขิงไปก่อนนะคะ
ฝากด้วยนะลุงหวัง
ครับผม
จอดตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเปิดให้ครับ ถึงแล้วครับผม
ขอบคุณค่ะคุณต่อย
เดี๋ยวผมถือไปให้ครับไปก่อนเลยครับ
พ่อปู
ขอบคุณครับ
เอ่อ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เอางี้ เอาเงินค่าเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุของฉันไปเป็นค่าพยาบาลก่อนแล้วกัน
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมใช้ประกันสังคมของบริษัทดีกว่าครับ อ๋อโอ้
โอ้โอ้
จิ้มเองนะ
ยังไงหมดธุระแล้วผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับ
ต่อยขอโทษอีกทีนะคะ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจริงๆครับ กลับแล้วนะครับสวัสดีครับ กลับแล้วนะครับสวัสดีครับ
ระวังระวังระวัง โอ้ระวัง ไปเดินดีๆเดินดีๆ อ่าเออแล้วขับรถดีๆด้วยล่ะพ่อคุณ
ขอบคุณครับผม
อืมเนี่ยพี่อ้อยนะพี่อ้อยไม่รู้เอาเรื่องอะไรมาพูดให้เราเข้าใจผิดกัน
ไม่ต้องไปโทษพี่อ้อยเลยพ่อนั่นแหละวันหลังจะทำอะไรอ่ะหัดใจเย็นๆซะมั่ง
จ้าแม่จ๋ารู้แล้วนะ
แล้วแกล่ะ เป็นความจริงใช่ไหมที่บอกว่าไปช่วยงานบ้านเจ้าของบริษัทอ่ะ
จริงจ้ะแม่ ดูสิหนูเลยได้ของฝากมาเพียบเลยอ่ะ
แล้วทำไมแกต้องมาโกหกว่าไปค้างบ้านเพื่อนด้วยอ่ะ
ก็ ก็หนูกลัวทุกคนเป็นห่วงนี่คะ
การไม่พูดความจริงต่างหาก ที่ทำให้ทุกคนเขาเป็นห่วง
ขอโทษค่ะปู่
อ่ะ สรุปว่าแกเนี่ยยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนใช่ไหม
ยังไม่มีค่ะ
อืม เฮ้ย
คิดว่าคุณจะลืมโทรหาผมแล้วซะอีก
ไม่ลืมหรอกค่ะ เพราะว่า น้ำขิงมีอะไรจะบอกบอสเหมือนกัน
คุณจะบอกอะไรอ่ะ
เออ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะบอส
อืม สุขสันต์วันปีใหม่เหมือนกันนะ
เอ่อ แต่ว่าน้ำขิงมีอีกอย่างจะบอกด้วยนะคะ คิดถึงบอสนะคะ